การงานของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ งานจะเหนื่อยในช่วงแรกนิดหน่อย เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ จะมีเรื่องให้คิดให้พิจารณาไตร่ตรองค่อนข้างเยอะ ต้องตัดสินใจด้วยความไม่ประมาท หาความรู้ให้แน่นอนแล้วเดี๋ยวเรื่องงานจะประสบความสำเร็จเองค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้จะมีโชคลาภได้นะคะ จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่ตลอด ยิ่งช่วงท้ายของสัปดาห์เงินก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ ถือว่าการเงินดีไม่มีปัญหาเลยค่ะ คนที่เกิดวันอังคารแล้วมีคู่นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของความแฮปปี้ในเรื่องความรักมากๆ เข้าใจกันดีทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีความสุขหวานจนมดขึ้นเพื่อนอิจฉาเลยล่ะค่ะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ที่เกิดวันอังคาร สัปดาห์นี้อาจจะยังนกอยู่นะ ยังไม่มีคนเข้ามานะคะ หรือถ้ามีคนที่คุยอยู่ ก็อาจจะทะเลาะหรือว่าเลิกกันได้นะคะ ยังโสดต่อไปค่ะ คานเท่านั้นที่เป็นของเราค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารแข็งแรงดีไม่มีเจ็บป่วยอะไรเลยนะคะ ค่อนข้างดูแลตัวเองได้ดีนะคะ ไม่ได้น่ากังวลในเรื่องการแอดมิทหรือการผ่าตัดอะไรเลยค่ะ แฮปปี้ดีในเรื่องสุขภาพค่ะ คนที่เกิดวันอังคารแนะนำให้ไปเสริมดวงโดยขอพรจากพระแม่อุมาเทวีนะคะ เพื่อขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เฮงๆของเราเป็นสองเท่าเลยค่ะ